ภาพ day ครับภาพ day มีสัญญาณอะไรอ่อนแรงไหมก็ต้องบอกว่ายังแข็งแรงนะครับยังแข็งแรงต่อเนื่องแล้วก็อย่างที่ผมบอกครับว่าแนวต้านของเราเนี่ยคือเท่าไหร่ครับ306 3,650เป็นต้าน 127% ซึ่งได้เบรกขึ้นมาแล้วใช่ไหม ประเด็นคือเบรกมาแล้วเพราะนั้นสถานีถัดไปของเราคือ 3,800 ครับสถานีถัดไปคือ 3,800 ที่ 161.8% นั่นคือสถานีถัดไปของเรา นะซึ่งถามว่า กี่วัน ไม่รู้ นะแต่มองว่าด้วยเบรกมาแล้วแบบนี้มันมีโอกาสไปแต่ถามว่าจะกลับมา retest ก่อนไหมล่ะจะลงมาเล่น 3,600 อีกสักทีก่อนไหมแล้วค่อยไปก็เป็นไปได้หมด นะครับแต่เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยประเด็นของวันนี้ของการที่จะลดดอกเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะยังมีแรงส่งนะครับแต่สำหรับผมในมุมผมคิดว่าไม่เกินนะแน่นๆคิดว่าไม่เกินหรอกครับไม่เกิน50เหรียญหรอกครับ นี่คือคิดว่าตึงแล้วนะ คิดว่าตึงสุดแล้วนะไม่น่าเกิน50เหรียญเพราะว่ามันเล่นกันมาเยอะแล้วครับ ถูกไหม มันเล่นกันมาเยอะแล้ว เพราะนั้นถามว่า คิดว่าจะให้ไปมากกว่านี้คงจะไม่ นะครับคงจะไม่ได้มองว่าไปไกลมากกว่านี้ นะก็อาจจะสักผมคิดว่าประมาณนะครับน่าจะสัก30สำหรับผมนะถ้าลดดอกคิดว่าน่าจะสัก30แต่ว่าไอ้ 3,800 เนี่ยเดี๋ยวค่อยไป ไปแหละแต่เดี๋ยวค่อยไป คิดว่าอาจจะได้เห็นตรงนี้ คิดว่านะ วันนี้อาจจะมีข่าวส่งขึ้นไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวก็อาจจะเทคืนกลับมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยยกขึ้นไปใหม่ นะคิดว่าไม่น่าจะรวดเร็วอะไรขนาดนั้น ประมาณนี้ครับที่ผมมอง นะเพราะนั้นเอาเป็นว่าวันนี้ก็ยังมีแรงส่งอยู่นะยังมีแรงส่งอาจจะยังไปได้อีก นะครับแต่ว่า ก็ระวังอย่าไปไล่ที่สูงกันเยอะ ถ้าจะไล่ที่สูงก็ต้อง stop loss น้อยๆ ไล่ได้แต่ stop loss ต้องน้อย นะครับ นะก็ยังคงมองทรงว่า ไปต่อไหมไปต่อครับแต่ว่า แทงแล้ว stop loss ต้องน้อยเก็บสั้นๆพอ นะครับ4ชั่วโมงครับ4ชั่วโมงเนี่ยผมดูทรงแล้วอยากจะพักเหลือเกิน นะอยากจะพักเหลือเกินซึ่งแนวที่ว่ามองว่าถ้าเกิดจะพักเนี่ยก็คือ 3,660 3,650 ก็คือแนวที่มันเบรกมานั่นแหละครับ ที่มองอ่ะ เพราะนั้นถามว่าวันนี้เองเนี่ยถามว่าสะบัดลงก่อนแล้วค่อยขึ้นเป็นไปได้ไหม ก็ไม่แน่นะ วันนี้ถามว่าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะ ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเพราะคิดว่าความผันผวนนะมีแน่แหละ ความผันผวนน่าจะมีให้เห็นมาแน่ๆนะครับเพราะนั้นเลี่ยงได้ก็เลี่ยงครับ เลี่ยงได้ก็เลี่ยง ก็ อาจจะสะบัดลงมาก่อน แล้วค่อยไปก็ได้ นะเพราะนั้นผมให้แนวรับไว้ก่อนนะครับ 3,306 3,660 สำหรับภาพ4ชั่วโมงนะ นั่นหมายความว่าลงมาแนวนี้ก็ยังเล่นได้ ลงมาแนวนี้ก็ยังเล่นได้ ก็ยังสามารถหาจังหวะเล่นได้ นะครับ ก็ระวังกันสักนิดหนึ่ง ระวังกันสักนิดหนึ่งโอกาสสะบัดลงมาก่อน แล้วค่อยยกขึ้นทีหลังมี อาจจะลงมาก่อนแล้วยกขึ้นทีหลังอันนี้ระวังนะครับระวังกันให้ดีสักนิดหนึ่ง นะครับก็ฝากเอาไว้สำหรับภาพของ4ชั่วโมงนะครับอาจจะลงมาก่อนคือมันทรงมันเริ่มแบบเนี่ย เดี๋ยวไปดูก้อนเนี้ยก้อนนี้จะเป็นก้อนของ1ชั่วโมงนะ ถ้าเกิดว่า1ชั่วโมงพัง1ชั่วโมงหลุดโลลงมาก็มาเจอนี่ แล้วเดี๋ยวมาตั้งฐานนี่ แล้วค่อยเทคตัวเองกลับขึ้นไป นะครับอ่ะ